เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟเรื่องราวนี้มันก็มีที่มานะครับเวลามีป้ายอย่างเงี้ยนะครับเขียนว่าเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟนะครับ บางทีก็มีเจ้าถิ่นนะบางคนอย่างนี้ไปละนะครับบีบตรงบีบแต่บอกปั้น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 นะครับคนต่างถิ่นเราบอกจะไปรู้เหรอก็ป้ายมันเขียนอยู่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทะเลาะกันได้นะครับ ในเชียงใหม่ก็เจอบ่อยนะครับเช่นสี่แยกแสงตะวันนะ เขาเขียนว่าเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟไอ้คันข้างหลังมาเลยครับน่าจะมาจากบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกนะฮะบ้านนอกกับผมอีกนะครับมาถึงก็บีบแต่ปั้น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 
มันแค่ขี้
นะครับ แค่ขี้กะมันอวดศักดาว่าโอ้ หัวนิ้วโป้งตีนด้าน นิ้วก้อยด้านขวามันใหญ่เนาะอ๋อพอมันใหญ่ปุ๊บมันก็บีบแต่นะครับก็จะคอยมีเรื่องมีราวนะถ้าเจอผมผมจะบอกว่า มึงนี่ภาษาเมืองว่าอะไรนะคิง คิงอ่าน ภาษาไม่ออกกะว่า
ที่อ่านหนังสือบ่ออกอะ
หนังสือไม่ออกกะว่าเขาเขียนว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดมันก็จะเถียงกับเราอีกนะว่าโอ้ก็รถมันโล่งอ่ะโอ้ เราก็จะเถียงมา มึงนี่มาจากบ้านนอกกะฮะ
ออกทะเลอีกแล้วนะ
ออกทะเลแปลว่า <laughs> ผมนี่พูดเหนือปลาแรมปลาแรม
ไม่ใช่หมายความว่านอกเรื่อง
นะครับ ประมาณนั้นนะเอาเลยโอ้นอกเรื่องอะไรก็อยู่ในเรื่องเนี่ยหาตลาดอยู่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย นะครับหาตลาดแม่เสลียงอยู่นะครับ
ว่าวัดนี้สวย
สนับสนุนโดยออยเกียร์คุณภาพที่ผ่านการทดสอบอย่างละเอียดช่วยลดอุณหภูมิเกียร์ออโต้ สร้างเสถียรภาพในการใช้งานสนใจติดต่อ T Auto Shop จังหวัดเชียงใหม่ 0873051188